คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมเนาะเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป่าปอน พี จี นะครับเนาะวันนี้ก็มาอยู่ในเกมสมบัติของภูจิ๋วนะครับผมนะทุกคนนะอ่ะโอเคมาคลิปนี้นะครับก็จะมาหมุนเองนะทุกคนนะเพราะว่าซื้อ feature ไม่ได้นะสำหรับเกมนี้นะอ่ะก็สี่ scatter นะทุกคนนะแล้วก็จะเข้า feature พิเศษนะครับอ่ะโอเคไปขอเริ่มไปที่ bet ห้าก่อนละกันนะครับผมไปห้าสิบรอบเลยไปอุ่นเครื่องไปก่อนนะครับก็ scatter ก็เป็นสีเหลืองๆนะนั่นน่ะเออไม่รู้ตัวอะไรก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมจุกลูกสำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรของค่าย พี จี ให้ดูก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับเออพอเร็วๆนี้อาจจะทำเกมเกี่ยวกับค่าย พี พี นะทุกคนนะโอเคสวยเว้ยโอเควายเป็นปูจิ๋วนะครับอุ้ยเอาเรื่องเว้ยโอ้โหมีวายลงมาต่อด้วยนะ <laughs> สวยงามครับผมคือเราจะหมุนจนกว่าอ่า feature มันจะลงให้เราอ่ะเออสี่ตัวนะไม่ใช่ feature ดิ scatter นะครับนะเรามาตามล่าหา scatter นะครับสำหรับ content วันนี้เนาะแตกนอกไม่เอาอะหมุนจนกว่ามันจะมาเออโอ้โหมาสองนะ <laughs> ก็สี่ scatter นะครับเกมนี้เนาะอ่ะโอเคไปดูกันต่อนะครับเออเนื้อมาดิประตูอุ้ยดูเป็นช่องที่เสกวาเยอะมากเลยเกมนี้โอเคโอ้โหดูเนื้อเอาหัวจะปวดจังหวะนี้หัวรัวๆนะครับ <laughs> ใจเย็นโอเคอีกยี่สิบห้ารอบนะครับเออยาวไปดิยาวไปดิไหลหน่อยเลยบอกพร้อมเออโอ้ยดูสิบเอายังจะเป็นสิบอีกยังจะเป็นสิบอีก <laughs> ก็ต้องรอ scatter สี่ตัวนะครับทุกคนนะเออเราจะไม่ไปไหนอะต้องมี scatter มาสี่ตัวเท่านั้นนะครับผมไม่พูดเยอะ โอเค ฝนก็ตกทั้งวันเลย แม่งโคตรเบื่อเลย <laughs> โอเค เป็นไรวะเนี่ย สิบอีกแล้วเหรอ โอ้โห สมบัติของปูจิ๋วนะครับผมนะ วันนี้เราจะมาเห็นได้หรือเปล่านะ โอเค เป็นไรวะเนี่ย แม่เหล็ก เออเฮ้อมาว่ะ อุ้ย สิบช่องหนึ่งหน่อย โอ้โห มาว่ะ สิบยังมาได้นะ โอ้โห ไหลรัวๆเว้ย โอ้โห ไหลอย่างเงี้ยทุกคนน่าจะมา scatter นะ <laughs> มันมาโบกมือ bye bye ใครวะเนี่ย มันไล่เราหรือเปล่าวะ โอเคทุกคน คือมันต้องมาว่ะ เดี๋ยวผมขอเล่นเครื่องมาดีกว่าไป ขอเล่นเครื่องดูบ้างนะครับ เพื่อมันจะมานะ เออ อย่าไปแช่ อย่าไปแช่ ไม่ใช่สระสกุจี้นะครับผมแช่ไม่ได้นะ <laughs> เออไหลไปดิ ดู ดู ไหลไปดิ เนื้อ เออ อะไรวะนะ ไม่ใช่เนื้อดิ โอ้ วายมาคู่เลย แต่ไม่ต่อ <laughs> โอ้โห ช้ามากนะครับทุกคนเกมนี้นะมันเสก หมุนนะไม่ช้าหรอก มันเสก ก็ตามคอนเซปต์นะครับนะ ตามล่าหา scatter วันนี้นะ หา feature ดีกว่า เหมือนกันนั่นแหละ ไม่หมดไม่เลิก อ่ะโอเคไปห้าสิบรอบอีกนะครับ แบบเร่งเครื่องตัวโบนะ ผมมองว่าอย่างนั้นมันช้าว่ะทุกคนนะ มันช้าเกิน โอเคยาวไปดิ scatter ยังไม่มาสามตัวเลยนะ หมายบ่ายใครวะเนี่ย ออกมาอีกเดี๋ยวตีให้มือหลุดเลย <laughs> ออกมาอีกเดี๋ยวจะตีให้มือหลุดเลยนะบอกปลอบ จงกระบอกชากระเบลชากระเบล โอ้โห ยังไม่มาสาม scatter เลยนะครับผมทุกคน คิ้วหน่อยเถอะ โอ้โห ดูเป็นไรวะเนี่ย เฮ้ย หลังๆเริ่มเหลี่ยมวะเนี่ย <laughs> ขอสวยๆ อุ้ย มา เอ้า อยู่ๆมาเฉยเลยเว้ย อีกหนึ่งตัวอะไร โอ้มาตัวเลยเว้ย หนึ่งสองสามสี่ห้า เอ้า ในที่สุดก็มาว่ะ เออ ห้าตัวเหรอ scatter ไม่ใช่สิมันต้องสี่ โอเค เอาตัวบวกก่อน อุ้ยสิบเจ็ดหมุนเลยนะ จะเอาตัวบวกได้หรือเปล่าวะเนี่ย ไม่ได้เว้ย เออ ไม่เป็นไร <laughs> เอาตัวบวกไม่ได้นะครับ ได้จะมาสิบเจ็ดหมุนนะครับ คูณสองไปนะ อ๋อ ตัวคูณก็ขยับตามคอมโบนะครับสำหรับเกมนี้นะ โอ้โห ไม่ไหลเลย รอไม่เสียเวลาจริงๆ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะสำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรของค่าย พี จี ดูก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับเนาะ โอเค เป็นไรวะน่ะ โอ้โหถ้าเคมาช่องหนึ่งนี่สุดเลยนะ เป็นวายสองตัวเลยนะ มาหน่อยเถอะโอ้ยไหลไปเลยรัวคูณเยอะจัดนะครับผม โอ้มา อะโตย เจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบยอะโตยสวยงามเวทห้าแล้วเนี่ย อุ้ย ไหลรัวๆเลยทุกคน เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ เออ เฮ้ยมันสุดนี่หว่า สุดอีกแล้วบอกกรอบ ตบมือหน่อย เออ เดี๋ยวตบดังไม่ได้เดี๋ยวโดนด่า <laughs> โอ้โหทุกคน ไหลโคตรรัวๆเลยนะ แล้วก็ตัวคูณขยับขึ้นตามจำนวนไหลอ่ะ เออ อย่างสุดอ่ะ คูณสิบเอ็ดไปแล้ว คือถ้าไม่ว่าวเยอะนะ กลัวเหมือนกันว่าถ้าคูณเยอะแล้วจะว่าวเยอะหรือเปล่า เหนือบดี โอ้ยเก้าสิบเก้า เจ โอ้ย หวานเจี๊ยบ เบสห้านะครับผมนะ เมื่อวานไปเล่นเกมอะไรมาว่าเบสห้าเนี่ยแตกยับเหมือนกัน เกมอะไรแล้ววะลืม <laughs> ล่าสุดเกมอะไรแล้วไม่รู้ โอเคแปดหมุน โอ้โหว้าวเลยเรือเลยเหรอ เออไหลไปหน่อยเถอะปอบมึงเอ้ยสิบ อือหือ เหมือนจะเหลี่ยมนะ โอเคยังไงก็ไม่ไปต่ออยู่แล้วนะครับ <laughs> เออ แม่เหล็กมาไหม อุ้ย เราก็นึกว่าได้เต็มเมื่อกี้แหมดูไม่ทันตาลายเลย <laughs> โอเคนึกว่าได้เต็มนะเมื่อกี้อุตส่าห์อุ้ยเลยใหญ่เลยมาโถมเลย บักปอบโอเคสองร้อยเมกะนะครับ โอ้โหขอสวยๆอีกสี่รอบ ให้มันสุดไปที่ สามรอบ อีกสองรอบ หนึ่งรอบสุดท้ายทุกคน เออว้าวเยอะเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าตัวคูณมันเยอะไงคูณมันเยอะมันก็เลยไม่กล้าจ่ายนะเท่าไหร่นะทุกคนนะสำหรับผมคิดนะ โอ้โห จะเอายังไงดีนะ โอเคอีกเจ็ดรอบแล้วกันนะครับผมนะหมดรีบเจ็ดรอบนี้ก็หนีกันดีกว่า เมื่อวานไปเล่นเกมมวยไทยมาลืมไปนะครับนะ ไอ้กล้าไง โอเค มาอีกรอบไหม <laughs> ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่อยากผมเล่นเกมอะไรดูก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับน้องก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับมาอีกสักรอบก็ยังดีนะเคยังหนึ่งหน่อยอุ้ย เอาเรื่องเว้ยเฮ้ยมีสิทธิ์มานะเนี่ยปื๊ด ปื๊ดขอหน่อยละปื๊ดเออเดี๋ยวปายิงไข่ เดี๋ยวปาไปเลี้ยงไก่นะ ปื๊ด ปื๊ด โอ้โห ปื๊ดบอกว่ามาไม่ไหวแล้วพี่ <laughs> บทมันเจอมามันก็มาแบบดื้อๆเลยทุกคนนะผมคิดว่าง่ายๆเลย scatter ลงมาพร้อมมันสองตัวเลยนะ ก็โอเคอยู่นะครับ ถือว่าไม่น่าเกลียดนะ แต่ก็ว่าวเยอะเกินไปหน่อยนั่นแหละ หลังๆอะนะเพราะว่าคูณมันเยอะก็ตาม step พี จี อยู่แล้วแต่มันไม่แตกจริงๆนะทุกคนมันก็จะว่าวหลังๆอย่างนี้แหละ เท่าที่สังเกตนะ โอเค ก็อีกสิบสี่รอบนะครับนะอีกสิบสี่รอบนะ โอ้โห ขอสวยๆ <laughs> อุ้ย วายลงมาคู่เฉยนะครับ โอ้โหดู ก็ปามาสามร้อยนะก็โอเค บวกห้าร้อยนะครับก็ไม่ไปต่อแน่นอน ก็ถือว่าถ้าถามว่าแตกไหมมันก็แตกนะแต่ว่ามันก็ไม่เยอะนะทุกคนนะ ก็มันไม่เกลือเลยถือว่าไม่เกลือนะเบสห้านะครับอย่าลืม ก็โอเคทุกคนไม่ไปต่อดีกว่านะครับเนาะก็ตาม step เดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับเนาะ ก็อย่าไปซ้ำดีกว่า <laughs> ก็โอเคนะครับสำหรับใครอยากผมเล่นเกมอะไรรู้ก็คอมเมนต์กันมาเด้อก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะก็เจอกันใหม่นะครับทุกคนคลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับผมจุกลูหวานเจี๊ยบเออ